รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart Car, Smart Car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถส
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมแล้ววันนี้ผมมีรถอะไรที่ว่าถูกจริงจะทำให้ทุกท่านถูกใจนะครับผมตรงหน้าท่านผู้ชมเลยครับผมจะเป็นยี่ห้อไหนไปไม่ได้ครับ Smart Car ต้อง Mercedes-Benz เท่านั้นครับเป็นยี่ห้อที่ต้องบอกว่าแหมมือสองนี่ถูกจริงจนทำให้ทุกท่านหลาย ๆ คนถูกใจนะครับผมด้วยสมรรถนะชื่อเสียงแบรนด์ของเขาเนี่ยแล้ววันนี้มากับโฉมไหนครับ W211 E-Class นะครับผมต้องบอกว่า Mercedes-Benz เนี่ยได้ทำการวิจัยเก็บสถิติยอดขายของรถตัวเองเอาไว้ว่ารุ่นไหนโฉมไหนขายดีที่สุด ต้องบอกว่า E-Class เป็นโฉมที่ซีรีส์ที่ขายดีที่สุดของ Mercedes-Benz นะฮะก็อาจจะเข้าใจได้ว่ามันเป็นรุ่นที่ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปเป็นไซส์กลางๆเหมาะกับ รถครอบครัวเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะฮะจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่คนแก่ใช้ได้หมดนะฮะ C-Class นี่อาจจะเหมาะกับวัยรุ่นนะฮะยอดขายก็เล็กๆหน่อยผู้หญิงขับอะไรอย่างนี้ แต่ E-Class เนี่ยก็ทั้งผู้ชายผู้หญิงกระเทยเก้งกวางใช้ได้หมดนะฮะเพราะว่ามันเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆ ถึงขึ้นชื่อได้ว่าขายดีที่สุดของ Mercedes-Benz แล้ววันนี้ E-Class ของ Smart Car มากับ E ตัวไหนครับผม นะฮะต้องบอกว่าเป็น E240 V6 นะครับผม 177 แรงม้ากับ 2,600 cc นะครับผมก็ ที่ว่าจะถูกจริงทำให้ทุกท่านถูกใจก็ฟังไปนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับเป็นสีเต็มมากคันนี้สีสวยนะครับผมไม่ต้องไปทำสีแล้วนะครับสีเงาแล้วก็สีบรอนซ์อย่างที่รีวิวมาหลายคันว่าเป็นสีที่รักษาง่ายที่สุดนะฮะไม่เลอะนะฮะดูแลรักษาง่ายเทียบกับสีบรอนซ์ทอง สีดำสีเทานกพิราบ สีบรอนซ์เงินนี่ต้องบอกว่า ดูแลรักษาง่ายนะครับผมแล้วก็ ตัดกับฟิล์มดำๆเนี่ยมันสวยงามนะฮะ ที่สำคัญนะครับผมความพิเศษของคันนี้ก็คือเป็นรถมือเดียวเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมภายในหน่อยนะครับผมว่ามันถูกจริงแค่ไหนทำให้ทุกท่านถูกใจนะครับผมกับราคาที่จะเปิดให้วันนี้ไม่ถึง 200,000 บาทนะครับเป็นปี 2004 เป็นตัว 2004 เดี๋ยวลองเข้ามาข้างในกันนะครับผมให้ดูภายในก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์นะฮะ ก็หนังเดิมทุกอย่างภายในเดิมนะฮะดูเพดานทุกอย่างสวยงามไม่ต้องไป ทำอะไรแล้วนะครับผมก็อาจจะมีรอยหนังยับตามปีของเขานะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าเป็นความขลังความคลาสสิก มากกว่าหนังใหม่ๆตึงๆด้วยปีของเขานะครับผมแต่อย่างที่บอกนะฮะ Mercedes-Benz เนี่ยคุณภาพของวัตถุดิบในการเอามา ประดิษฐ์ประดอยจัด เป็นส่วนประกอบข้างในเนี่ยสตาร์ทรถแล้วนะครับผมขออนุญาตปิดประตูรถพูดคุยกัน นะครับผมอนุญาตเปิดไฟในรถด้วยดีกว่านะฮะเพื่อความชัดเจนต้องขออภัยวันนี้รีวิวเย็นมาหน่อยเพราะว่ารีวิวกลางวันไม่ไหวฮะแดด แรงเหลือเกินเข้าหน้าร้อนแล้วครับหมดแล้วครับหน้าหนาวไทยไปแล้วครับผม ก็ รีวิวกลางวันนี่ผมว่ามีเป็นลม ไม่คุ้มค่ารีวิวแน่ๆนะครับผมก็อาศัยช่วงเย็นๆพลบค่ำอย่างนี้แสงกำลังโพเพโพเพในถ่ายออกมาจะเห็นสีสันภายนอกว่ามันสวยงามจริงๆนะฮะกับ E-Class โฉมนี้เป็นโฉมที่ยอดนิยมจริงๆกับ W211 ใครที่ เพิ่ง อยากจะมี Mercedes-Benz ขับเนี่ยแนะนำตัวนี้นะฮะด้วยความที่ไม่จุกจิกแล้วก็ ไซส์กำลังดีนะฮะเป็นรถคันแรกรถที่ใช้ชีวิตประจำวันได้ไม่ใช่เป็นรถสะสมพูดง่ายๆและราคาดีไม่มีตกไปกว่านี้แล้วนะฮะเป็นรถมือเดียวย้ำนะฮะเป็นรถมือเดียววิ่งน้อยๆครับเพียงแค่ 140,000 กิโลนะครับผมอย่างที่บอกทุกคลิปนะฮะรถวิ่งแสนต้นๆอย่างนี้นะฮะใช้กันอีกยาวๆนะครับผมเพราะว่า กระบอกสูบ วัตถุดิบที่ใช้ผลิต ฝาสูบลูกสูบเนี่ยของเด็กก้าเยอรมันเนี่ยมันทนทานกว่าญี่ปุ่นอย่างแน่นอนนะครับผมก็ถือว่าเป็นรถที่วิ่งน้อยเป็นรถประวัติสวยมือเดียวนะครับผมเป็นรถของคุณป้าท่านหนึ่งนะฮะก็ แก่แล้วไม่ค่อยได้ใช้ผมก็ขออนุญาตนำมาเสนอโรงขายให้คนที่อยากมีรถดีๆไว้ใช้ในราคารถญี่ปุ่น นะฮะไม่ถึง 200,000 นี่จะเทียบกับรถญี่ปุ่นอะไรดีบางทีสวิฟต์ยาริสยังแพงกว่านะฮะถูกนะฮะผมว่ามันเป็น Mercedes-Benz หรือรถยุโรปเนี่ยมือสองเนี่ย มันเป็นรถที่คุ้มค่าเงิน ผมมองอย่างนั้นใน กับการเป็นคนขายรถด้วยแล้วก็เป็นผู้ใช้รถแล้วก็เป็นการเป็นนักลงทุนนะฮะ สิ่งหนึ่งที่ผู้ซื้อไปใช้ ได้กำไรไปคือเราได้รถที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีมูลค่าหลักล้าน แล้วมันไม่ใช่หลักล้านธรรมดา E-Class ตัวนี้ต้องบอกว่า 4 ล้านกว่าบาท ในยุคนั้นของเขานะฮะปี 2004-2005 เนี่ยฮะเป็นโฉมแรกของเขา ยังไม่น่าธนูเขาเรียกว่าหน้าเรียบนะครับผม ด้วยมูลค่าที่ออกณตอนนั้นเนี่ยแล้วยังมียอดขายยอดจำหน่ายที่ดีติดอันดับของ Mercedes-Benz ว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารังสรรค์ทำมาประดิษฐ์มาเนี่ยมันต้องทำมาอย่างเนี้ยบมากนะฮะคนที่จะเสียเงินเป็นหนี้4ล้านบาท หรือยอมเสียเงินสด4ล้านบาทมาซื้อรถสักคันเนี่ย มันต้องมีอะไรที่ดึงดูดเขา และต้องยอมรับจริง ๆว่า Mercedes-Benz ทำออกมาได้ดีทุกรุ่นจนปัจจุบันเราถึงจะเห็นได้ว่ามันวิ่งกันเกลื่อนถนนจริงๆสำหรับ Mercedes-Benz ด้วยความที่หนึ่งอะไรหาง่าย ราคาถูกพอๆกับรถญี่ปุ่น อันนี้คือเรื่องจริงไม่มาโตแหลตอแหลขายของนะเบนซ์เนี่ยเป็นอะไรรถยนต์ที่ถูกแล้วเป็นรถที่ซ่อม จบเจอ จุด คือซ่อมถูกจุดเนี่ยไม่ลามนะครับไม่บานปลายคือซ่อมแล้วจบไม่แบบว่างองแงเหมือนหลาย ๆ แบรนด์ยี่ห้ออื่นนะครับผมด้วยความที่รถเขาขายดีเป็นที่นิยมในเมืองไทย ร้านอะไหล่ก็สั่งของเข้ามาสต็อกกันเยอะมีโกดังมือสองอะไรกันเพียบทำให้อะไหล่นี่หาง่ายนะใครขับเบนซ์เนี่ยยิ่งเป็นรุ่นที่ยอดนิยมอย่าง E-Class เนี่ยผมบอกเลยเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องรหัส M112 นะครับผม 2,600 cc 177 แรงม้า โอ้ใส่ทั้ง S Class ใส่ทั้ง E Class ใส่ทั้ง หลาย ๆ รุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นหมดปัญหาเรื่องอะไรจะหายากนะฮะแล้วที่สำคัญผมเพิ่งไป จับสตาร์เช็คทุกอย่างเปลี่ยนทุกอย่างที่ไม่ดีมีบิลประกอบให้ดูนะครับผมจนไม่มีอะไรให้โชว์บนหน้าปัดไฟ เตือนไม่มีนะฮะมีแต่ตอนนี้ผมไม่ได้คาด belt ก็เลยอาจจะขึ้นสีแดง belt นิดหนึ่งนะ ไม่มีห้องเครื่องแห้งๆไม่มีรั่วซึม นี่คือจุดเด่นที่คุณจะได้ไปกับคันคันนี้ในราคาไม่ถึง 200,000 บาท จากรถราคา 4 ล้านบาท ผมเชื่อเหลือเกินว่ามันตกมาแทบสุดกระดานแล้ว คุณซื้อไปใช้ในสภาพนี้อีก 5 ปี แล้วคุณรักษามันให้ยัง ดีเหมือนเดิมแบบนี้แสนกว่าบาทก็ขายได้นะ <laughs> ไม่ต่ำไปกว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือกำไรสำหรับคนที่ใช้รถ ยุโรปมือสองนะฮะเป็นที่นิยมมากตอนนี้ สำหรับใครที่อยากจะได้รถสภาพดีๆ นอกจากความ Luxury ที่เขาให้มาในราคาป้ายแดง 4 ล้านกว่าเนี่ยยังมีความ safety ความปลอดภัยความเกาะถนนความอึดทน ภาพลักษณ์ทุกอย่างที่คุณจะได้ไปในราคาไม่ถึง 200,000 บาท ผมว่าคุ้มค่าจริงๆ ใครที่หาอยู่รถใช้ชีวิตประจำวันเป็นซีดาน 4 ประตูเนี่ยนะครับผมต้องบอกว่าคันนี้ body สวยไม่มีเฉี่ยวชนจมน้ำแน่นอนนะครับผม มาดูได้เลยครับ ตรวจพบเจอมีการชนหน้าชนท้ายมาผมคืนเงินให้เลยนะครับผม ก็สวยงามครับ ตอนหลังก็หนังเดิมของเขานะอาจจะมีรอยบ้างเพราะว่า ผ่านเวลามาแล้วก็คุณผู้หญิงคุณป้าแกก็อาจจะไม่ค่อยได้รักษา ผมก็นำมา clean สปาแล้วส่วนหนึ่งนะฮะต้องบอกว่า คุ้มค่าเงินจริงๆฮะเงินไม่ถึง 200,000 บาทลองพิจารณากันดูกับคันนี้ EW 2212 2.6 นะครับผมเป็น E 240 เครื่อง 1,600 C V6 ใครชอบรถใหญ่ๆ เครื่องแรงๆเนี่ยก็คันนี้ตอบโจทย์เหมือนกันนะฮะส่วนน้ำมันก็ประมาณ 10 บวกลบนะฮะกิโลลิตร ถือว่ารับได้สำหรับสมรรถนะและเครื่องยนต์ใหญ่ๆ 6 สูบ 177 แรงม้าทำให้คุณเนี่ยวิ่งไปไหน คือขับรถแรงเนี่ยขับรถเครื่องใหญ่ๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะได้ไปก็คือความมั่นใจในการ ขับขี่เวลาเราแซงจังหวะคับขันหรืออะไรเงี้ยมันจะช่วยส่งกำลังเรา ไปข้างหน้านะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะแซงไม่พ้นหรือไม่พ้นอะไรอย่างเงี้ยเบนซ์นี่ แน่นอนนะครับผมเครื่องยนต์ของเขาก็เดี๋ยวผมจะพาไปให้ชมเครื่องยนต์ของเขาว่ามันสวยใสแค่ไหนนะครับผมก็สำหรับใครที่หารุ่นนี้โฉมนี้อยู่นี่เป็นอีกหนึ่งคันที่ถูกจริงๆนะผมว่าถูกมากถูกกว่านี้ผมเก็บไว้ขับเองแล้วไม่ขายดีกว่านะฮะไม่มีปัญญาไปหารถดีๆมือเดียวป้ายแดงสภาพอย่างนี้เนี่ยในท้องตลาดนี่หายากนะรถผมนี่มือเดียวป้ายแดงไม่มีช้ำนะฮะเครื่องฟิตทุกอย่างแอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะก็ใครสนใจก็ทักกันเข้ามากับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงและคันนี้ก็ถูกจริงแอร์ก็เย็นจริงๆนะครับผมเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องและ test drive กันดีกว่าว่ามันดีแค่ไหนไปชมกันครับ ครับผมได้เวลามารับชมขุมพลังห้องเครื่องกับ W211 E240 2.6 นะครับผมมากับเครื่องยนต์ V6 นะครับผม 2,600 cc 177 แรงม้าต้องบอกว่าห้องเครื่อง เขาสวยจริงๆนะแห้งๆใสๆเลยฮะดูสิครับ นะครับผมก็ไม่อยากจะโม้นะต้องมาดูด้วยสายตานะฮะด้วยความที่เป็นรถมือเดียวดูสิครับ สีแต้มหัวน็อตตัวเลขยังคมชัดสติ๊กเกอร์ ทุกอย่างยังดูแหมน้องๆป้ายแดงก็ได้ด้วยความที่เป็นรถมือเดียวนะครับผมผู้หญิงใช้นะครับสีแต้มหัวน็อตยังอยู่นะฮะสวยใสจริงๆนะฮะเป็นอีกหนึ่งคันที่ภูมิใจมากกับราคาที่เปิดไปถูกจริงๆนะถูกตกใจไม่ถึง 200,000 แต่คุณได้รถใหม่เนี้ยขนาดนี้นะครับผมต้องขอบอกว่านอกจากเราจะเวลาเราซื้อรถยนต์เนี่ยนอกจากจะดูสวยแล้วเนี่ยเครื่องยนต์คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะถ้าเกิดรถสวยแล้ววิ่งไม่ได้ก็ หมดมูลค่านะครับผมแต่ถ้าเกิดรถที่เครื่องดี แต่ body อาจจะสีไม่สวยบ้างเนี่ยเรายังไปทำที่หลังได้นะครับผมแต่คันนี้เนี่ยมันครบจบจริงๆสีก็สวย body ไม่มีเฉี่ยวชนนะฮะรับประกันได้นะฮะมีเฉี่ยวชนนี่มาเอาตังค์คืนได้เลยเป็นอีกหนึ่งคันที่ภูมิใจนำเสนอผ่านการตรวจสอบเช็คสตาร์มาเรียบร้อยรถสมบูรณ์จัดนะครับเปียร์เกียร์ครบทุกเกียร์ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อได้รถดีๆ เครื่องฟิตๆก็จะช่วยในการประหยัดน้ำมัน การบริโภคในการสิ้นเปลืองก็ save เราไปด้วยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งคันที่ภูมิใจนำเสนอกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง แล้วคันนี้ ลองถามใจคุณดูว่ามันถูกจริงหรือไม่กับเงินไม่ถึง 200,000 บาท แต่คุณได้รถในสภาพแหม 90%บวกบวกๆโดยเฉพาะเครื่องยนต์นี่ผมให้ 90%บวกบวก body นี่เกือบจะ100เลย เพราะว่าไม่มีเฉี่ยวชนมาแน่นอน มีแต่ภายในนิดหน่อยนะฮะ ก็ลองดูว่ามัน สมเหตุสมผลหรือไม่ เดี๋ยวลองไป test drive กันดีกว่านะครับ ไปดีครับ ครับผมได้เวลามาทำการทดลอง test drive กับ W211 e240 2.6 นะฮะเครื่อง 2,600 cc 177 แรงม้า เดี๋ยวผมลองเหยียบดูนะครับผม ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ยังฟิตเปรี๊ยะนะฮะเปรียบเสมือนสาวเพิ่งแตกเนื้อสาวเลยนะครับผมว่าเป็นรถมือเดียววิ่งแค่140,000โลนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังใช้กันได้อีกยาวๆ และที่สำคัญฮะ Smart Car ก็ได้ทำการ service เช็คมาทุกอย่างนะฮะเครื่องแห้งๆ สวยๆนะฮะผมก็ ถามว่ากินน้ำมันไหมก็กินกว่า city car แน่นอน แต่ว่าถามว่ารับได้ไหมกับความแรงก็ต้องตอบว่ารับได้นะสำหรับใครที่หารถที่ไซส์กลางๆนะฮะ E-Class เป็นรถที่ขายดีที่สุด เนื่องจากว่าไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไป นี่เป็นอีกหนึ่งคันที่เชื่อว่าจะถูกใจทุกท่าน กับราคาที่เปิดไปไม่ถึง 200,000 บาท ถูกกว่ายาริสสวิฟแจ๊สแล้วคุณจะรออะไรครับ รอให้คนอื่นซื้อตัดหน้าคุณใช่ไหม สนใจก็ทักกันเข้ามากับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง และคันนี้ก็ถูกจริง ๆ และเป็นรถมือเดียววิ่งน้อยๆนะครับผมมาลองขับกันนะครับ
จริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Summer car, summer car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Summer car, leave the door. Summer car, leave the door. Summer car.